สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ อี พี นี้จะเป็นการเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นมาจังหวัดน่านนะครับ ซึ่ง part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงของแยกแม่จั๊วะอำเภอเด่นชัยนะครับ ไปจนถึงจังหวัดน่านเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอขอบคุณแฟนๆรายการทุกท่านเลยนะครับ ที่ คอยติดตามรับชมนะครับ จนผมมีวันนี้ได้นะฮะ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่ช่วยให้ข้อมูลนะครับติชม แล้วก็คอยให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ บางท่านก็มาให้ข้อมูลนี่แบบแน่นมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผมคงจะยกมาไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่างแยกที่ผมเรียกว่าแยกเด่นชัยนะครับ ก็มีแฟนๆรายการมาคอมเมนต์บอกนะฮะว่าแยกแม่จั๊วะนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยมาให้ข้อมูลนะครับ สำหรับการเดินทาง ในทริปนี้นะครับ ก็ผมพอดจุดใหญ่ๆไว้ให้หลายจุดพอสมควรนะ ก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านนะ ต้องขออภัยเนาะ ก็พอดี บางจุดผมก็ มองว่าเป็นจุดที่ผมเอาไว้บอกตัวเองนะฮะว่าเอ่อมองเป็นจุดใหญ่ๆนะครับ เป็นจุดใหญ่ๆที่สังเกตง่ายๆสำหรับผมนะ ก็มีอำเภอชุมแพนะครับ หรือแยกธรรมชาติน้ำหนาวนะครับ มีอำเภอหล่มสัก มาที่แยกดงประโดกนะครับ แยกอำเภอนครไทยนะครับ จุดพะโล้พิษณุโลก อุตรดิตถ์นะครับ เขาพลึง แยกเด่นชัยนะครับ จังหวัดแพร่ ร้องกวาง แล้วก็ด่านห้วยน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็อำเภอเวียงสานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เข้าไปที่จังหวัดน่านนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะบอกให้ผมเลี้ยวตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้างนะครับ แนะนำเส้นทางก็ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่แนะนำเส้นทางขึ้นมานะครับ ก็ เอาไว้โอกาสต่อๆไปนะครับ ผมจะไปให้ครบตามเส้นทางที่ทุกท่านบอกเลยนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะมองว่าผมขับอ้อมบ้างอะไรบ้างนะฮะ ผมก็ต้องขอบอกตรงๆว่าผมอะนะครับ อา- อาชีพคือเป็น เป็นเซลล์นะครับ เป็นผู้แทนบริษัทเรื่องการขับรถเนี่ยนะครับ ผม ขับเดือนหกเจ็ดพันโลได้นะฮะ ผมก็ไม่ติดนะฮะ ทั้งในใกล้ๆได้หมดฮะ บางทีผมเบื่อทางหลักมากๆเลยนะ ผมเบื่อทางหลักถ้ามีใครที่แนะนำทางให้ผมไป หลายๆทางได้ก็แนะนำมานะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับ ตอนนี้ในภาพนะครับผมมาถึงแยกร่องเข็มแล้วนะครับ ซึ่งแยกนี้ใครไปพะเยาเชียงรายก็ให้เลี้ยวซ้ายไปนะครับ จะเข้าไปที่อำเภอสองนะครับ แล้วก็ไปที่อำเภองาวนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปก็จะเข้าพะเยาเข้าเชียงรายเนาะ ส่วนผมเองนะครับตรงไปไปที่อำเภอเวียงสานะครับ ซึ่งไปอีกประมาณประมาณสิบโลนะครับก็จะถึงอำเภอร่องกวางแล้วล่ะนะครับ สำหรับใครที่อยากเข้าห้องน้ำนะครับแนะนำว่าเลยจากแยกตรงนี้ไปให้เข้าปั๊มนี้เลยนะครับปตทอยู่ซ้ายมือข้างหน้านะครับ ส่วนใครจะเติมน้ำมันถ้าไม่ชอบเติมปตทก็จะมีอีกปั๊มหนึ่งคือปั๊ม พี ที นะครับเลยไปอีกนิดนึงนะครับไปปั๊มเล็กๆนะ ก็มีแค่สองปั๊มนี้แหละนะครับ เป็นสองปั๊มสุดท้ายแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าออกจากจุดนี้ไปก็น่าจะประมาณ หกสิบโลได้นะครับ กว่าจะถึงอำเภอเวียงสาเนาะ เอ่อมาย้อนกันนิดนึงครับ พอดีผมขับรถมาเนาะ ก็จากต้นจากต้นคลิปนะครับ ก็ ก็คือจะเป็น แยกแม่จั๊วนะครับ ตรงนั้นเป็นการเลี้ยวขวาข้างสุดท้ายนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไว้ใน part ก่อนๆนะครับว่าการเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นมาจังหวัดน่านเนี่ยนะครับตามเส้นทางหลักเนี่ยนะ ก็เลี้ยวขวาอยู่สามครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือเลี้ยวขวาครั้งแรกนะครับ ตรงที่เป็นแยก ซี พี ตรงนั้นนะครับ เข้า ถนนเลี่ยงเมืองนะฮะ แล้วก็ตรงไปอีก สองถึงสาม กิโลก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเป็นถนนที่เข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวาครั้งสุดท้ายก็ ตรงที่เป็นแยกแม่จั๊วนะครับอำเภอเด่นชัยนะที่ว่าเราเลี้ยวซ้ายจะไป จังหวัดลำปางนะครับ ส่วนในภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นอำเภอร้องกวางนะครับ ซึ่ง ในตัวอำเภอนี่จะขยายไปสี่เลนไม่ได้นะ เพราะว่าเป็น สิ่งปลูกสร้างค่อนข้างจะแคบนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะทำเป็นสี่เลนได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ เป็นสี่เลนแทบจะหมดแล้วนะครับ การเดินทางไปจังหวัดน่านเนาะ ก็ภาพของถนนสองเลนกำลังจะกลายเป็นอดีตนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงช่วงที่เลี้ยวขวาจากแยกแม่จั๊วเข้าแพร่กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ในช่วงนั้นก็ จะมีแยกค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าหลังจากออกจากแยกแม่จั๊วมาปุ๊บ ก็จะมีแยกที่เลี้ยวเข้าอำเภอเด่นชัยนะครับ แล้วก็เข้าอำเภอสูงเม่นนะครับ ช่วงอำเภอสูงเม่นก็มีแยกเยอะพอสมควรนะ นะครับ แล้วก็มีช่วงของอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่ง เราก็ไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองนะฮะ เราก็จะไปวิ่งเฉียดๆซึ่ง เหมือนกับตอนที่เราวิ่งผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งจะเป็น ทางประมาณนั่นแหละนะครับ แต่ว่าของจังหวัดแพร่เนี่ยจะ ใกล้เมืองมากกว่านะครับ ซึ่งทำให้การจราจรถ้าเกิดใครมาถึงช่วงเย็นๆเนี่ย รถเยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ สำหรับถนนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นถนนที่อัปเกรดมาใหม่นะ ก็เพิ่งเสร็จมาไม่นานนะ ถนนยังไม่ซีดเลยนะฮะ ยังสีดำเข้มๆอยู่เลยนะครับ ก็ออกจากอำเภอร่องกวางมาก็จะเป็นสีเลนแบบนี้ยาวๆไปนะครับ ซึ่งสมัยก่อนจากร่องกวางไปจังหวัดน่านเนี่ยครับ ใช้เวลาประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะครับในการเดินทางนะ สมัยนั้นก็จะเป็นเลนสวนสองเลนนะครับ ซึ่งใช้ถนนร่วมกับ เอ่อรถบรรทุกขนาดใหญ่นะฮะ ก็เวลา เอ่อเจอรถบรรทุกขนาดใหญ่ทีนึงก็ต้องใช้จังหวะในการแซงนะครับ ซึ่งยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าทาง เอ่อมีทางโค้งเยอะมากนะครับ ในสมัยนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเยอะนะครับ แต่ว่าถนนกว้างขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็เดินทางสะดวกกันมากขึ้นนะครับ การขับรถในช่วงนี้ก็ไม่ยากนะฮะ คือใช้ความเร็วก็เอาให้ที่ตัวเองเข้าโค้งได้อยู่ในเลนตัวเองนะครับ ดูสังเกต ผมเข้าโค้งเนี่ยนะครับ ยังไงก็จะอยู่ในเลนตัวเองนะฮะ นอกจากว่าในช่วง เอ่อบางช่วงที่ผมต้องแซงรถคันข้างหน้าหรืออย่างเงี้ย ผมก็จะ เอ่อสลับเลนบ้างนะครับ ก็ใครที่ขับรถไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยแข็งอะนะฮะ ก็ พยายามใช้ความเร็วให้ช้าลงนิดนึงนะฮะ จะเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรก็จะได้ไม่ต้องไป เบียดกับเลนชาวบ้านนะครับ ก็ผมจะมีความซีเรียสเรื่อง เรื่องเรื่องการอยู่ในเลนตัวเองค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าบางครั้งผมก็ไม่ค่อยชอบอะ บางทีเราอยู่ในเลนเราเนี่ย บางทีเราอยู่เลนซ้ายอย่างเงี้ย แล้วก็มีคันคันหนึ่งวิ่งขวาแบบเนี้ยนะฮะ อยู่ๆเข้าเลนซ้ายก็เบียดมาอย่างเงี้ย ผมว่าแบบ ไม่เข้าใจอะนะ <laughs> นะครับ คือถ้าคุณเข้าโค้งในความเร็วสูงไม่ได้ คุณก็อย่าเสลอขับไวในช่วงทางโค้งเลยดีกว่า เออ เนาะ นะครับ ผมว่ามันลำบากชาวบ้านเขาอะ บางทีเขาทำถนนสี่เลนนะ ฝั่งละสองแบบเนี้ยมาเพื่อให้เราได้วิ่งสองเลนกันสบายๆฮะ กลายเป็นว่าเราต้องมาตามขับรถตามไปเลนเดียวเหมือนสมัยเป็นถนนสองเลนสวนมานะ มัน มันไม่ถูกต้องนะฮะ มันเสีย มันเปล่าประโยชน์นะฮะ ไม่งั้นเขาจะทำเป็นสี่เลนทำไมใช่ไหมฮะ ถามว่าขึ้นเขาไหมนะครับ ก็ขึ้นนะ ขึ้นขึ้นลงลงแหละนะครับ ไม่ได้ ถึงขั้นที่ต้องใช้เกียร์สาม เกียร์สี่อะไรแบบนี้นะฮะ แต่แต่ว่าบางท่านเวลาเข้าโค้งอาจจะต้องดึงเกียร์สี่บ้างนะฮะ ให้รอบเครื่องสูงนิดนึงนะ บางทีเข้าโค้งก็ อาจจะต้องใช้รอบสูงๆเพื่อให้ รถทรงตัวได้ดีนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะฮะว่าจะใช้แบบไหน ส่วนผมเองก็คุมรอบเครื่องอยู่ประมาณ สองพัน นะฮะ สองพัน แบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ สี่เกียร์ห้านะฮะ ก็หลังจากออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ จะเข้าสู่ช่วง การก่อสร้างถนนนะครับ ซึ่งสมัยก่อนทางสี่เลนก็จะมาจบตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ช่วงที่เลี้ยวเข้าอุทยานแห่งชาติขุนสถานอยู่ขวามือก่อนถึงตรงนี้นิดนึง ผมดันไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ เพราะว่า แบต แบตแบตกล้องที่ถ่ายมันใกล้หมดนะผมก็เลยต้องดึงมาชาร์จ ไฟกับรถนะครับก็อาจจะทำให้ถ่ายได้ไม่ครบถ้วนขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับการขับรถกลางคืนนะครับเราก็อาจจะต้องมีความละเอียดมากขึ้นนะในการที่จะขับรถนะครับอย่างเช่น เอ่อนอกจากเราจะขับรถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูทางนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งพอมืดแล้วเนี่ยนะครับก็คือ เราต้องเปิดไฟหน้านะครับซึ่งการเปิดไฟหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมีไฟต่ำกับไฟสูง นะครับดังนั้นการใช้ไฟให้ถูกต้องกับการขับขี่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสังเกตในคลิปนะฮะผมจะ เอ่อ drop ไฟอยู่ตลอดนะครับจะมีการ drop ไฟต่ำไฟสูงอยู่ตลอดนะครับเวลาตามรถคันใหญ่ๆผมก็จะไม่ค่อยเปิดไฟสูงนะครับในในคลิปตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เป็นจริงๆเป็นเส้นทึบนะฮะแต่ว่าขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่า ผมต้องแซงเนาะนะครับไม่งั้นจะไม่มีจังหวะได้แซงครับตรงนี้มันกลางตรงทางตรงแป๊บหนึ่งนะ นะครับก็เอ่อการขับรถเลนสวนนะครับเราก็ต้องมีความเกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขานิดนึงนะฮะบางทีหลายๆท่านไม่เห็นทาง นะครับก็แทนที่จะลดความเร็วให้ช้าลงให้เราได้เห็นทางนะฮะกลายเป็นว่าเปิดไฟสูงสาดยาวเลยนะฮะไม่ได้สนใจ คนอื่นเลยว่าสวนมาจะส่องตาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นก็เป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็บางครั้งเราตามรถคันข้างหน้าก็อย่าไปเปิดไฟสูงใส่เขานะฮะ ก็พยายาม drop ไฟดูเอานะฮะ ถ้าเกิดรำคาญเขามากก็แซงไปเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากเปิดไฟสูงมากมายก็นะฮะผมเนี่ยเวลาขับรถก็ค่อนข้างที่จะ แคร์เพื่อนร่วมทาง พอสมควรนะฮะ ก็ไม่ได้จะชมตัวเองหรือว่าบางครั้งอะอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะไม่ทำให้ท่านอื่นเอ่อรู้สึกไม่ดีแบบที่เรารู้สึกนะครับ เนาะก็ขออนุญาตบอกพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอยู่บนรถนานกว่าที่นอนอีกนะทุกวันนี้นะครับบางทีทำงานอยู่บนรถนี่แบบขับรถวันๆหนึ่งโอ้โหแบบแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงแบบเนี้ย นะครับรวมกับ นั่งนั่งขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะฮะก็ ผมถือว่าเยอะนะนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็คงจะแค่ขับรถจากบ้านไปออฟฟิศนะฮะไปรับลูกอะไรประมาณนี้นะฮะคือในมุมของคนที่อยู่บนถนนอยู่แทบจะ ครึ่งค่อนวันเนี่ยนะผมก็ อยากจะ พูดบ้างนะนะครับก็ไหนๆก็มีพื้นที่แล้วนะฮะอยากให้ทุกท่านก็เวลาขับรถใช้รถใช้ถนนก็ เอ่อมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางด้วยแล้วกันนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมถึงกล้าแซงในบางจังหวะนะครับก็ต้องบอกไปก่อนเลยว่าสมัยก่อนทางเนี้ยนะครับเอ่อสองข้างทางเนี่ยนะครับจะเป็นป่าที่ค่อนข้างจะชิดกับ เอ่อริมถนนนะครับดังนั้นในจุดอับบางจุด เนาะก็สมัยก่อนมองไม่เห็นหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่เขาขยายเป็นสี่เลนนะครับเขาเคลียร์พื้นที่สองข้างทางไปเยอะพอสมควรนะมันก็เลยทำให้ผมได้มองข้ามโค้งไปได้ไกลพอสมควรนะครับซึ่งก็ยอมรับแบบแมนๆเลยฮะบางจังหวะก็เป็นเส้นทึบบ้างเส้นทึบคู่บ้างนะฮะ จุดที่ได้เปรียบของการขับรถกลางคืนคือเราสามารถเห็นไฟของรถสวนมาเนี่ยนะครับได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าข้อเสียของการขับกลางคืนอยู่อย่างหนึ่งคือไฟที่มันสวนมา บางครั้งนะครับเราเห็นไฟก็จริงนะแต่ว่าการกะความเร็วของรถ ที่มากับไฟนั้นน่ะบางทีเราคำนวณยากมากเลยนะฮะบางทีเนี่ยบางทีผมก็เนี่ยโอ้โหมันใกล้หรือไกลวะเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันเราเห็นรถเขาสวนมามันก็กะความเร็วง่ายกว่า นะครับนี่คือจุดข้อดีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ของการขับรถกลางคืนนะครับ ก็จริงๆในคลิปก่อนผมก็พูดนะฮะว่าขับรถกลางคืนมาดีแบบไหนบ้างเนาะ เอ่อในโค้งนี้นะครับโค้งนี้เป็นโค้งที่อืม สำคัญนะครับเพราะว่าหลังจากพ้นโค้งนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่านนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะหรือที่จะดีใจหรือไม่แน่ใจนะฮะสำหรับผมก็เป็นใช้คำว่าใจหายอยู่ แวบๆแล้วกันนะเพราะว่า ป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่านตรงนี้นะครับอยู่ ที่นี่มานานพอสมควรนะไม่แน่ใจว่านานขนาดไหนก็หลายๆท่านเวลามาเที่ยวจังหวัดน่านก็อดไม่ได้ที่จะแวะถ่ายภาพตรงนี้ไว้นะครับซึ่งผมเองทีแรกผมก็ไม่ทราบนะฮะว่าเขาจะรื้อออกนะ คือไม่ไม่ทันมึงนะฮะไม่ทันมึงไม่แน่ใจว่าใช้ภาษากลางว่าอะไรนะฮะก็ ไม่ได้ถ่ายไว้นะบางทีก็โอ้โหขับมาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยฮะอยากกลับบ้านอยากถึงบ้านไม่นอนนะฮะเต็มที่ก็ นะไม่ได้ลงไปถ่ายไว้เป็นที่ระลึกผลปรากฏว่าช่วงที่ผมทำคลิปอยู่นะฮะก็มีข่าวมานะฮะในเพจของเพจหรือว่ากลุ่มคนจังหวัดน่านนะฮะอยู่เพจหนึ่งหรือกลุ่มนึงแหละ พูดถึงว่า เขาได้รื้อป้ายตรงนี้ออกไปแล้วนะฮะก็ไปช่วงของการขยายถนนนะครับก็ เอ่อ เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับเราก็เราก็ปล่อยวางนะฮะนะครับใครที่มาคราวหน้าก็ไม่ใช่ป้ายนี้แล้วนะฮะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งแล้วกันเนาะ นะครับสำหรับการลงเขาตรงช่วงนี้นะครับผมแนะนำว่าอย่าลงมาไวมากนะฮะเอาแปดสิบ เก้าสิบถือว่าไวสุดๆแล้วล่ะนะครับเพราะว่าตรงโค้งขวาตรงเนี้ยนะฮะให้ทุกท่านลดความเร็วก่อนถึงโค้งนิดนึงนะเพราะว่า ผมเองเนี่ยไม่ว่าจะขับรถเก๋งหรือกระบะเนี่ยนะเนี่ยนะครับจังหวะเนี้ยจ้ำมันจะจ้ำตรงนี้นิดนึงนะ นะครับซึ่งอืม ไม่แน่ใจว่าใครเป็นปัญหากับผมไหมนะตรงเนี้ยคือมีปัญหาแบบผมหรือเปล่าคือมันจะจ้ำตรงเนี้ยแล้วเวลาเข้าโค้งรถมันจะ สายๆนิดนึงนะนะครับใครที่มาตรงจุดนี้ก็ระวังนิดนึงนะฮะ แนะนำว่าให้อย่าขับไวมากนะครับรถจ้ำแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยบางทีเราคุมรถไม่อยู่นี่ก็ อันตรายนะครับ แต่ว่าการแก้ไขก็เนี่ยฮะเขาจะทำเป็นสี่เลนแล้วนะครับ เอ่อการแซงในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะมันเป็นเลนสวนนะฮะสมัยก่อนก็จะเป็นป่าเขาอยู่สองข้างทางและต้นไม้ทึบนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเห็น เห็นกว้างละ ตรงนี้เป็นด่านห้วยน้ำอุ่นนะครับซึ่งจะเป็น เอ่อด่านที่จะ คอยสกัดหลายๆอย่างนะฮะเป็นจุดตรวจยาเสพติดบ้างอะไรบ้างเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะครับใช้ระยะทางจากขอนแก่นมาก็ห้าร้อยสี่สิบสามกิโลเมตรแล้วนะครับสำหรับใครที่มาถึงจุดนี้นะครับก็ ต้องเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะเมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้เลี้ยวแบบนี้นะครับสมัยก่อนคือตรงไปเลยแหละนะครับก็ไม่ค่อยดักอะไรหรอก แต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของโควิดเนาะนะครับก็ต้องเข้ามาคัดกรองนะครับ ใครที่เอ่อมาถึงจุดนี้ครับเตรียมบัตรประชาชนนะไม่งั้นก็เอ่อเป็นใบขับขี่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นบัตรประชาชนก็เสียบทีเดียวก็เรียบร้อยเลยนะฮะเสร็จไวแต่ผมอ่ะใช้ใบขับขี่ นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการให้เจ้าหน้าที่ขี่นิดหนึ่งนะครับสำหรับการยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็ จะเอาใส่เหมือนไอ้สวิงหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรฮะเอ่อ ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรฮะมันเอาที่เขาตักปลานะครับ <laughs> ต่อด้ามยาวๆนะ แล้วก็เอาบัตรใส่ให้เขานะครับเขาจะเว้นระยะห่างเราพอสมควรนะฮะส่วนของผมนะครับเดินทางมาจากจังหวัดทางอีสานนะก็ไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดง นะครับก็ไม่ต้องเอาเอกสารอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมาจากพื้นที่สีแดงอย่างกรุงเทพหรือสมุทรปราการนะครับก็จะมีเอกสารตัวหนึ่งนะซึ่งผมเคยถ่ายไว้แต่ว่าผมดันเผลอลบไปแล้วนะฮะเมื่อเมื่อเดือนก่อนนู้นนะฮะ ก็ ต้องเอาเอกสารตัวนั้นนะครับพกติดตัวไว้นะ ก็เผื่อใครเรียกตัวเรียกอะไรก็ จะได้แสดงให้เขาดูนะฮะว่าผ่านการคัดกรองมาแล้วนะครับซึ่งด่านตรงนี้นะครับส่วนตัวเองผมทราบ เอ่อชัดเจนเลยนะก็จะมีอยู่สองที่นะครับคือที่หนึ่งที่ อำเภอบ้านหลวงนะครับที่เป็นรอยต่อจังหวัดพะเยานะครับส่วนจุดนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นรอยต่อจังหวัดแพร่นะครับก็จะมีด่านคัดกรองโควิดอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เอ่อหลังจากผ่านห้วยน้ำอุ่นมาแล้วนะครับก็จะเป็นถนนสี่เลนเหมือนเดิมนะแต่ว่าช่วงนี้จะไม่มีไฟเหมือนฝั่งทางจังหวัดแพร่เขาทำนะ มันมืดมากๆนะครับดังนั้นใครที่ไม่ชินทางแนะนำให้ขับช้าลงนะครับตอนนี้ยังเป็นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งถนนยันตรกิจโกศลเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ที่เราเลี้ยวขวามาจากแยกแม่จัวนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับผมเองนะครับแม้จะกลับบ้านอยู่บ่อยๆนะก็ยังจะ เอ่อ จำโค้งไม่ค่อยได้นะ <laughs> นะครับ มันมืดนะเห็นโค้งไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยเวลาผมขับตามรถคันอื่น ผมจะไม่ค่อยจะเปิดไฟสูงนะครับ ก็เปิดไฟต่ำนี่แหละนะฮะ แล้วก็พอแซงเขาได้เมื่อไหร่ข้างหน้าว่างค่อยเปิดไฟสูงนะครับ แล้วก็รถที่สวนมานะครับ ต่อให้มันจะเป็นสี่เลน หกเลน แปดเลนก็เถอะนะฮะ ผมแนะนำว่าเวลาใครที่ขับรถแบบนี้นะครับ ก็ ให้เปิดไฟ เวลาใครสวนมันก็เปิดไฟต่ำนะฮะ ไม่ใช่ว่าเปิดไฟสูงคาไว้บอกว่าอุ๊ยฉันอยู่คนละเลนไกลจากฝั่งตรงข้ามพอสมควรเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าให้เกียรติกันนะนะครับ ถือว่า เอ่อ เรามีน้ำใจให้คนอื่นนะ บางทีมันก็ไปส่องตาเขาแหละเนาะ นะครับ ผมก็เวลาขับรถตามใครก็ผมก็จะระยะประมาณนี้ฮะ แล้วก็เปิดไฟต่ำนะครับ ก็อาจจะมีดอกไฟสูงบ้างบางทีนะ แล้วแต่โอกาสนะครับ ก็จะมีไฟในช่วงที่ถึงโค้งบ้างอะไรบ้างนะฮะ รู้สึกว่าหลังจากถึงแถวนี้ก็จะมีไฟช่วงเข้าหมู่บ้านนะนะครับ มีไฟช่วงเข้าหมู่บ้าน แต่ว่าพอพ้นหมู่บ้านไปอีกทีก็ จะมืดตื้อๆเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นใครที่ไม่ชินทางนะครับ ก็ แนะนำว่า อืม ให้ลดความเร็วนิดนึงเนาะนะครับ บางครั้งโค้ง เอ่อ เส้นถนนบางทีมันอาจจะไม่ได้สะท้อนแสงอะไรมากมายนะฮะ อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ มาพูดถึงทิวทัศน์กันนิดนึงเนาะ ก็ เอ่อ ทิวทัศน์ช่วงที่มันมืดๆนะครับ ในช่วงที่ผมขับรถมาแล้วมืดๆแถวเนี้ยนะฮะ ถ้ามากลางวันก็จะเป็นป่าอารมณ์เหมือน ช่วง เอ่อ ป่าทั่วไปอะนะฮะ ไม่ได้เป็นป่าที่เขียวชอุ่มอะไรมากนะ ยิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห้งแล้งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ ก็สองข้างทางก็จะมีหมู่บ้านบ้างประปรายนะครับ มีขายของฝาก ขายของป่า ขายถ่าน บ้างนะครับ ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็บางช่วงก็จะมีผักหวาน มีอะไรเงี้ยนะ มีหน่อไม้ เนาะ ก็มีขายเยอะแยะนะครับ ก็ สองข้างทางเหมือนต่างจังหวัดทั่วไปนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวก็มีถ้ำผานางคอยนะครับ น้ำตกห้วยโรง เนาะ แล้วก็มีที่ไหนอีกอะ เลี้ยวไปขุนสถานนะครับ ซึ่งขุนสถานก็ไปออกนาน้อยนาหมื่นนะฮะ วนไปเส้นทางที่ผมเคยรีวิวที่ไปอำเภอนาแห้วนู่นนะฮะ นะครับ ก็มีหลายเส้นทางนะครับ สวยๆ เอ่อ ตอนที่เลี้ยวขวาไปขุนสถานตรงนั้นน่ะ ไปลงที่ เอิ่ม อำเภอนาน้อย เส้นนั้นก็สวยนะ เส้นนั้นก็สวย เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมไปถ่ายให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ สองข้างทางนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ จะมีไฟบ้างไม่มีไฟบ้างนะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็ตอนนี้เดินทางมาใกล้จะถึงจังหวัดน่านไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ออกจากจังหวัดขอนแก่น หรือออกจากจังหวัดกรุงเทพเนี่ยนะครับ ใช้ระยะเวลาใกล้ๆกันเลยนะนะครับ ก็ออกมา สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็มาถึงจุดนี้ก็เกือบๆสองทุ่มแล้วนะฮะ เกือบๆสองทุ่มแล้วนะ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็แปดชั่วโมง แปด จะเก้าชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็ระยะทางก็เกือบเกือบหกร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับ ก็อีกนิดนึงจะถึงอำเภอเวียงสาแล้วนะครับ นะ ก็ใช้ความเร็วไม่เยอะฮะ เพราะว่าเริ่มเพลียแล้วนะครับ สมาธิในการขับก็ค่อนข้างจะลดลง ก็ใช้ความเร็วในช่วงที่เราเอาไหวนะนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ไหวก็เร่งนะครับ เนี่ยครับ ถ้าถึงปั๊มเชลตรงนี้นะฮะ ก็ใกล้จะเข้าเขตอำเภอเวียงสาแล้วนะครับ เขตเมืองนะ ก็นี่เป็นซุ้มประตูนะฮะ แล้วก็ลงเขาไปก็จะเป็น เอ่อ โรงพยาบาลอำเภอเวียงสานะครับ อยู่ซ้ายมือนะ นะครับ ก็สมัยก่อนเขาตรงนี้มันจะชันกว่านี้นะ แต่ว่าพอเขาทำถนนใหม่ก็ทำให้มันใช้ทางสะดวกใช้ง่ายขึ้นนะครับ ก็มาถึงตรงนี้ก็แนะนำให้ เอ่อ คนผู้ชมนะ ถ้ามาก็แนะนำว่าจะวิ่งขวาก็ไม่ติกันนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวบ้านเยอะนะ ชาวบ้านใช้รถใช้ถนนขี่มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ลดความเร็วเหลือสักประมาณ หกสิบ นะ หกสิบ ไม่อย่าเกิน แปดสิบ แน่ทีนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ชาวบ้านเยอะนะครับ การเนี่ยมีโรงเรียนอยู่ขวามือนะ นะครับ หลังจากลงมาตรงนี้ก็เดี๋ยวจะถึงแยกที่ผมเรียกว่าแยกอำเภอเวียงสานะ ซึ่งผมยอมรับอีกแล้วนะว่าไม่เคยจะรู้ชื่อแยกจริงๆของเขานะ ว่าจริงๆแล้วแยกเขาชื่ออะไรนะครับ ก็แยกนี้ก็ เอ่อ ถ้าใครจะไปอำเภอเวียงสานะ หมื่นนาน้อยนะฮะ ก็เนี่ยจะเป็นทางหลักนะครับ ก็เลี้ยวขวาไปก็จะเข้าไปนั่นแหละนะครับ จะไปอำเภอเวียงสา อำเภอนาน้อยนาหมื่นนะครับ แล้วก็วนไปที่นู่นแหละที่ผมเคยรีวิวถนนไว้นะฮะ แล้วก็จะเป็นเส้นที่ เอ่อ ไปเที่ยวอำเภอแม่จริมได้ จะเป็นทางแบบทางเลี่ยงไปอีกนะฮะ ก็ไม่ใช่เส้นทางหลักที่หลายๆ คือชาวบ้านประจำวันไม่น่าจะค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แบบผมอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยได้ไปทางแบบนั้นหรอก <laughs> นะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวที่ใครสนใจก็ลองลองไปกันดูนะ ซึ่งถ้ามีโอกาสผมก็จะ เอ่อ ไปรีวิวเส้นทางเช่นเคยนะฮะ นะครับ ก็ จริงๆผมติดคุณผู้ฟังไว้เอ้ยคุณผู้ฟังนะคุณผู้ชมไว้หลาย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 เส้นทางมากเลยฮะเอาไว้ผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับสรุปนะครับเดินทางจากขอนแก่นนะฮะวงเล็บใครที่มาจากกรุงเทพนะฮะก็เหมือนกันนะก็ใช้ระยะทางพอๆกันนะครับแล้วก็ระยะเวลาพอๆกันเลยนะฮะเก้าชั่วโมงหกร้อยสองกิโลเมตรครับอาจจะบวกลบนิดนึงนะเพราะว่าผมเลี้ยวเขาแวะโน่นแวะนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะนะครับเลขไมล์อาจจะริบไปนิดนึงนะนะครับ ก็ผ่านหลายจังหวัดนะครับก็ออกจากขอนแก่นผ่านชัยภูมิ นะครับเข้าเพชรบูรณ์เข้าพิษณุโลกเข้าอุตรดิตถ์เข้าแพร่นะครับแล้วก็ สิ้นสุดที่จังหวัดน่านนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผ่านจากแยกเวียงสาแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วนะครับผมไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะว่า เข้าไปก็เป็นทางตรงแบบนี้แล้วล่ะนะครับไม่มีอะไรให้เราได้ เอ่อ ต้องกลัวละนะครับก็จะเป็นทาง ทางตรงสี่เลนเข้าไปยันจังหวัดน่านเลยนะครับ เอาไว้มีโอกาสเมื่อไหร่ผมจะมารีวิวเส้นทางให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมดูกันอีกนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเนาะ นะครับเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมมารีวิวเส้นทางให้ คุณผู้ชมดูกันอีกนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดนู่นกดนี่นะฮะแต่อย่ากด dislike อย่ากดเลิกติดตามก็พอ นะครับใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าอย่าด่าเยอะนะสำนึกไม่ทันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจนะฮะ นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ